อ่านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานตัว Network Simulation นะครับ ซึ่งเป็นโครงงานที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิดเบราว์เซอร์นะครับ จะใช้ของ Google Chrome หรือ Firefox ก็ได้นะครับ แต่ไม่ support ไอ อี นะครับ ให้เริ่มต้นเลยให้เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท online network lesson ดอท คอม นะครับ นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่นักเรียนนักศึกษานะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลงทะเบียน นี่คือกฎระเบียบในการลงทะเบียนนะครับ ก็กดยอมรับ เพื่อเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวเหมือนลงทะเบียนทั่วไปนะครับ ผมก็จะใช้อีเมล password ที่ผมได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาคร่าวๆนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วก็จะมีการบ้านบทเรียนแบบทดสอบข้อความนะครับ simulation ซึ่งไอตัวการบ้านบทเรียนแบบทดสอบเนี่ยนะครับ มันจะไปอ้างอิงจากระบบอาจารย์อีกทีนะครับ อาจารย์จะแอดเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมาแสดงที่หน้านักศึกษานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมาเน้นที่วิธีการใช้งาน Simulate นะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรม Simulate ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็สังเกตคือก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยนะครับ ก็จะมีโหมดแก้ไขการจำลอง Console Logger นะครับ ซึ่งแถบแก้ไขเนี่ย คือถ้าเราคลิกที่อุปกรณ์ก็สามารถที่จะตั้งค่าให้อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆได้นะครับ การจำลองคือเมื่อถ้าเราคลิกที่อุปกรณ์ก็สามารถจะมีระบบปิงขึ้นมานะครับ ก็สามารถทำการปิงเพื่อทดสอบการติดต่อสื่อสารของอุปกรณ์ได้นะครับ ส่วน Console Logger นี่ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นจัดเก็บบั๊กต่างๆนะครับ ก็ปุ่ม Property ข้างบนนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเพื่อให้มันสไลด์ลงไปได้นะครับ พอกดอีกครั้งมันก็จะสไลด์ขึ้นมานะครับขั้นแรกผมจะเอา computer มาหนึ่งเครื่องนะครับ ผมคลิกค้างแล้วลากมาวางที่ฝั่งด้านขวานะครับ เลือกไปที่แท็บแก้ไขนะครับ นี่แล้วก็จะเห็นหน้าตาการตั้งค่าของ computer นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่สามารถลากขึ้นมาวางได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ อุปกรณ์นะครับ computer นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ Switching Hub นะครับ แล้วก็เราเตอร์นะครับ ส่วนสายการเชื่อมต่อนะครับ มันไม่ใช่ลากมาวางนะครับ แค่ผมบอกให้รู้ว่าหน้าตาของสายแต่ละต่างๆเนี่ย คือสายแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นทึบเนี่ยนะฮะ คือสายตรง straight นะครับ ถ้าเป็น เส้นปะนะครับ คือสายไขว้ cross นะครับ ส่วนเส้นสีแดงนี่คือสายอนุกรม serial นะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบเอา computer สองเครื่องนะครับ มาเชื่อมต่อกันนะครับ โดยที่สังเกตว่าการเชื่อมต่อสายนั้นนะฮะอุปกรณ์ computer เนี่ยจะมีจุดดำๆเนี่ยนะครับอยู่สองจุด ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เคอร์เซอร์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือมือชี้นี่ใช่ไหมครับ เราลองคลิกลากดูนะครับ นี่คือสายทึบนะครับ คือสายตรงนะครับ straight ส่วนข้างล่างเป็นเส้นปะใช่ไหมครับ ก็คือสาย cross นะครับ แน่นอนว่าอีกเครื่องก็เป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าผมต้องการเอาสาย cross ไปต่อกับ straight แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็จะต่อไม่ได้นะครับ คราวนี้ผมจะเอา cross ไปต่อ cross นะครับ แล้วก็วิธีการลบสายนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อไปแล้วเราอยากลบก็คือคลิกที่สายเลยครับ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ หรือคลิกตรงกลางนี่ก็ได้นะครับ ส่วนการลบอุปกรณ์คือตรง scroll เมาส์ตรงกลางเนี่ยนะครับ เราสามารถคลิกลงไปที่อุปกรณ์ เพื่อลบได้เลย หรือว่าสำหรับคนที่ไม่มี scroll เมาส์ตรงกลางก็สามารถคลิกขวาได้นะครับ เพื่อลบอุปกรณ์ สะดวกอย่างไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับต่อมาผมก็เชื่อมต่อกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่าของ computer นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ on ก็คือการเปิดใช้งาน ปิดใช้งาน ก็เลือกเป็นแบบ static หรือ ดี เอช ซี พี ถ้าผมเลือกเป็น ดี เอช ซี พี ผมก็ไม่สามารถที่จะตั้งค่าข้างล่างได้นะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งเป็น static นะครับ ผมจะให้ computer ไอ ดี สองเนี่ยนะครับ มี ไอ พี address คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ส่วน subnet mask คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ นะครับ default gateway จะใส่ก็ได้ <coughs> ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้จะไปมันจะไปอ้างอิงกับเราเตอร์นะครับ ถ้าเราเตอร์มีการตั้งค่านะครับผมก็กด save นะครับ ต่อไปที่ computer ไอ ดี หนึ่งนะครับ ผมก็ตั้งค่าเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ subnet mask เดียวกันนะครับ class สี่ slash ยี่สิบสี่ นะครับตามทฤษฎีแล้วนะครับ ถ้าเราเซต ไอ พี ให้อยู่ในช่วงเดียวกัน subnet mask เดียวกัน และใช้สาย cross ในการเชื่อมต่อระหว่าง computer นะครับ แน่นอนว่ามันต้องเชื่อมต่อกันได้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาคลิกที่ แท็บการจำลองนะครับ เราก็จะสามารถ พิมพ์คำสั่ง ping ได้นะครับ ผมจะ ping ไปที่เครื่องตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ computer สองใช่ไหมครับ computer สองก็คือ จุดหนึ่งจุดสองใช่ไหมครับ ping เครื่องตัวเองนะครับ ได้นะครับ ต่อไปผมจะ ping ไปเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ คือจุดสาม แน่แน่นอนว่ามัน ping เจอนะครับ ถ้าผมไป ping จุดอื่น ก็ยังไงก็ไม่เจอนะครับ ต่อไป ถ้า อยากทดสอบนะครับ ย้าย subnet mask ไปอยู่คนละ subnet mask กันนะครับ มันก็จะ ping หา ไม่เจอแล้วนะครับ เพราะว่า Network ไอ ดี มันไม่ตรงกันนะครับ แต่ตามหลักความเป็นจริงอุปกรณ์บางตัวถ้าเรา set subnet mask ไม่ตรงกันเนี่ย มันก็อาจจะ สื่อสารกันได้อยู่นะครับ แต่อันนี้ตัวโปรแกรมนี้ผมจะอ้างอิงตามทฤษฎีนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะ แก้กลับให้เป็น subnet mask เหมือนเดิมนะครับ แล้วลองทดสอบการ ping ใหม่นะครับ อ่า เจอนะครับ คราวนี้ผมจะลอง ลบสายเชื่อมต่อออกนะครับ อ่า แล้วลอง ping ใหม่ อ่า แน่นอนว่ามันไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อสายสายด้วยกันนะครับ อ่า ผมก็จะอธิบายการ ใช้งาน ก็เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน ผมจะส่วนการเล้า วี แลน ทำยังไง อันนั้นผมจะให้ทุกๆคน ลองศึกษาเรียนรู้และลองใช้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนตอนนี้ที่ผมจะอธิบายต่อคือจะเป็นการตั้งค่าของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็สามารถ ตั้งค่าได้สอง อย่างคือตั้งค่าให้กับขา Fast Ethernet ของตัวเองนะครับ แล้วก็ ดี เอช ซี พี นะครับ ซึ่ง ดี เอช ซี พี ก็สามารถเลือกปิดหรือเปิด พอเปิดเนี่ยเราก็สามารถใส่ ไอ พี address เริ่มต้นที่ต้องการให้จ่าย แล้วก็ ไอ พี สุดท้ายที่ต้องการ ให้ ดี เอช ซี พี จ่ายนะครับ ส่วนถ้าตามปกติแล้วเนี่ยของจริงเนี่ย เราจะต้องใส่ default gateway หรือเพิ่ม ดี เอช ซี พี ได้ ไอ้ ดี เอ็น เอส server ได้นะครับ แต่ไอตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราใส่เนี่ย ดี เอช ซี พี ที่มันจะจ่ายไปให้กับ computer เนี่ยนะครับ ซึ่ง default gateway เนี่ย มันจะเอา ไอ พี address ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นหลักนะครับ ถ้าสมมติผมตั้ง ไอ พี address ให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วผมเซต ดี เอช ซี พี ดังนั้นตัว computer เนี่ย default gateway จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ไปโดยปริยายเลยนะครับ ก็คือจะรับ default gateway มาจากเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ โอเค ต่อมาดูที่ตัว switching hub นะครับ switching hub เนี่ย เริ่มต้นก็คือ วี แลน นะครับ เราสามารถเพิ่ม ก็คือ number ของ วี แลน อยากได้เลขอะไรก็ใส่ไปนะครับ ชื่อ พอเรากด add ใช่ไหมครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ ต่อมา switching เนี่ย ตัว switch เนี่ยจะมีอยู่ สี่ ขาด้วยกันนะครับ เป็นซึ่งเป็นขา Fast Ethernet ทั้งหมด โดยที่ สาม ขาแรกเนี่ยคือสาย strength นะครับ ส่วนขาสุดท้ายจะเป็นสาย cross ดังนั้นสาย strength สามขาแรกอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือสังเกตว่าจะมีจุดอยู่ สาม จุดใช่ไหมครับ จุดข้างล่างเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ สอง สาย เนี่ยพอเราเชื่อมต่อมันจะให้เลือกว่าจะไปเชื่อมต่อที่ หนึ่งทับหนึ่ง หรือว่า หนึ่งทับสอง ผมก็เชื่อมต่อไปเลยนะครับ ดังนั้นจุดข้างล่างเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยมันก็เป็น หนึ่งทับหนึ่ง กับ หนึ่งทับสอง ถ้าจะเอาอีกเครื่องมาเพิ่มเนี่ย มันไม่ให้แล้วนะครับ เพราะผมจำกัดได้แค่สอง ส่วนข้างบนนี่คือ Fast สามครับ ผมเอาไปต่อกับเราเตอร์ ส่วน Fast สี่ที่เป็น cross คืออยู่ตรงนี้ครับ อย่างเช่นถ้าต้องการให้มา cross กับสวิตช์อีกตัวนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องตั้งค่าให้ตรงกับสายที่เราเชื่อมต่อด้วยนะครับ เส้น เช่น Fast Ethernet หนึ่งเนี่ย ผมก็เชื่อมต่อกับ computer ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะ access วี แลน หมายเลข number อะไรให้ไป หรือว่าจะเป็น trunk ก็แล้วแต่ Fast สามเป็น trunk ก็แล้วแต่ Fast สี่เป็น trunk ก็แล้วแต่ อยู่ที่เราว่าเราจะตั้งค่าอะไรนะครับ ส่วนเราเตอร์นะครับ จะสามารถตั้งค่าได้อยู่ สี่ แบบ นั่นก็คือ อย่างแรกก็คือขา Fast Ethernet ก็คือที่ผมต่อกับเราเตอร์อยู่เนี่ยฮะ คือจุดข้างล่างเนี่ยครับ คือ Fast Ethernet หนึ่งทับหนึ่ง ของเราเตอร์นะฮะ ส่วนสีแดงนะครับ คือสาย serial นะครับ นี่นะครับ คือสามารถเอาไปต่อกับเราเตอร์อีกตัวได้นะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็มาดูนะครับ Fast Ethernet เนี่ยการตั้งค่าก็จะมี Single ก็คือแบบแบบเดียวเลยนะครับ ก็คือ ไอ พี เดียวๆเลยเนี่ย ไอ พี โดดๆเลยนะครับ อันเดียวนะฮะ ส่วนต่อไปคือ Sub Interface ก็คือถ้าเราเลือกปุ๊บ จะสามารถตั้งค่าได้สาม Sub Sub นะครับสาม Sub Interface นั่นก็คือจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม ซึ่งแต่ละ Sub เนี่ยจะไปอ้างอิงกับหมายเลข วี แลน ใช่ไหมครับ คือเป็น ดอท วัน คิว เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี เข้าไป ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นแบบ Sub Interface แล้วเนี่ย ตัว ดี เอช ซี พี ตอนนี้ผมยังไม่รองรับระบบ Sub Interface นะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น Single สามารถตัว ดี เอช ซี พี สามารถ Support กับตัว Single ได้นะครับ ต่อไป Serial นะครับ Serial ก็สามารถ set clock rate นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย จนถึง สี่ ล้านนะครับ แล้วก็ ไอ พี Subnet มานะครับ เปิดปิดพอร์ตธรรมดา ดี เอช ซี พี ตัว ดี เอช ซี พี ก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีปิดแล้วก็เปิด ใส่ ไอ พี เริ่มต้น ไอ พี สุดท้าย Default Gateway ก็จะไปอ้างอิงจาก ไอ พี address ของเราเตอร์นะครับ ส่วน route ก็จะเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ใส่ Network ไอ ดี เข้าไป Subnet Mask Hop ต่อไป ว่าจะไปที่ hop ไหน แล้วกดเพิ่ม มันก็จะมาขึ้นข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถลบได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าดูจากการทำงานของระบบผมแล้วนะครับ การเชื่อมต่อสูงสุดของระบบผมเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อได้แค่นี้นะครับ ก็คือ นี่กับนี่ อ่า ก็แค่สมมุติว่าวงนี้นะครับ ใต้ภายใต้เราเตอร์ตัวนี้อยู่กรุงเทพ ภายใต้เราเตอร์ตรงนี้อยู่เชียงใหม่ สมมุตินะครับ เชื่อมต่อผ่านสาย serial นะครับ ก็สามารถตั้งค่าเพื่อทดสอบ ดูการสื่อสารของกันได้ หรือว่า จะอยู่ภายในองค์กรเดียวกัน ก็คือใช้เราเตอร์แค่ตัวเดียว แต่สามารถเอาสวิตช์มา cross กันได้ ก็แล้วแต่ครับ ดังนั้นสำหรับทุกๆคนที่สนใจรายวิชาเครือข่ายนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองใช้ตัวโปรแกรม Simulation ของระบบที่ผมสร้างขึ้นมาได้นะครับ ก็เมื่อทุกท่านที่เข้ามาใช้งานแล้วนะครับ ผมก็ขอวานอีกเล็กน้อยนะครับ ให้ออกมาที่หน้าแรกนี้นะครับ จะมีระบบตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ให้ระบุ ระบุชื่อนะครับ นามสกุล สถานที่ที่ทำการทดสอบก็คืออาจจะเป็นบ้านที่ทำงาน โรงรถ ร้านกาแฟ ก็แล้วแต่นะครับ จังหวัดที่ทำการทดสอบนะครับ อาชีพอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาทำงานแล้วนะครับ ก็แล้วแต่สาขาที่เรียนก็คือสำหรับคนที่เป็นอาชีพ อื่นก็อาจจะแบบ สาขาที่เคยเรียนมาเป็นสาขาอะไรก็ได้นะครับสำหรับเป็นคนที่เป็นนักเรียนอยู่ก็แบบ อาจจะบอกว่าเป็นสายอะไรที่เรียนอยู่ก็แล้วก็ได้นะครับ ส่วนอีเมลนี้นะครับ ก็ขอให้เป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตรงช่องอีเมลตรงนี้นะครับ ถ้าคุณกรอกแบบสอบถามเสร็จแล้วแล้วกดส่งเนี่ย ผมจะใช้อีเมลตัวนี้ ทำการส่งอีเมลกลับมาที่อีเมลของผมนะครับ ซึ่งผมจะเอาไปทำเป็นสรุปผล ของโครงงานต่อไปนะครับ ส่วน ไอ แบบสอบถามนี้มีไม่มากนะครับ มีแค่สามข้อนะครับ ก็คือข้อแรก ความสะดวกในการศึกษารายวิชาเครือข่าย ว่าสะดวกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความพึงพอใจในการใช้งานของระบบมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความเข้าใจในเนื้อหารายวิชา ความเข้าใจนี้ก็คือ สำหรับคนที่มีความรู้อยู่แล้ว มาลองใช้ระบบของผมเนี่ย มันอ้างอิงตามความรู้ของคุณได้ไหม มันตรงกับที่คุณเข้าใจอยู่หรือเปล่า หรือว่าสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือว่า มีอยู่ อยู่แล้วแต่ยังไม่เยอะ หรือว่าประมาณนี้นะครับ พอใช้ระบบผมแล้วเนี่ย มันทำให้คุณมีความรู้เพิ่มขึ้นไหม ก็ช่วย ตอบแบบสอบถามด้วยนะครับ พอตอบเสร็จก็กดที่ส่งนะครับ มันก็จะส่ง อีเมลมาให้ผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ